สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง การไถของผานหัวหมูนะครับ ไม่ใช่ไถแข่งกันนะครับ ไม่ใช่ Plow Championship แต่เป็นไถที่ไถไร่ไถสวนนี่แหละนะครับ แต่เป็นไถที่ไถได้สวย perfect นะครับ ต่างประเทศเรียกว่า perfect plow นะครับ ไถอย่างสวยงาม ก็ ติดตามผานหัวหมูของต่างประเทศมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ การไถที่ไถเรียบสม่ำเสมอเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ผานยุคใหม่นะครับ ผานยุคเก่าตั้งแต่สมัยเอาม้าไถนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความสม่ำเสมอ อาจจะสู้ผานรุ่นใหม่ๆไม่ได้นะครับ พอดีไปเจอการไถของ ผานหัวหมู 2-3 รุ่นนะครับไถได้สวยน่าประทับใจนะครับ ก็เป็นผานรุ่นเก่าเก่าแล้วแหละนะครับ ดูจากสภาพผานนะครับ ไม่ใช่ผานรุ่นใหม่ไม่ได้ ก็มีอยู่ 3 รุ่นนะครับ ที่เจอวันนี้ที่จะยกมานะครับ จริงๆเยอะกว่านี้นะครับ แต่พอหาข้อมูลมันหาข้อมูลมา support ไม่ได้นะครับ ก็ยกมาเป็นตัวอย่างแค่ 3 รุ่นพอนะครับ รุ่นแรกก็คือ 101 ยี่ห้อน่าจะเป็น International นะครับ ก็ไม่รู้เป็นยี่ห้อรถไถหรือยี่ห้อผานไถนะครับค้นดูเจอทั้งสองนะครับ ก็ ดูหัวคลิปนะครับ เขาบอกว่า 101 Bottom Plow นะครับ Bottom Plow ก็คือไถข้างล่างนะครับ ก็คือผานหัวหมูนั่นแหละ มันมีหลายชื่อเรียกนะครับ ก็ น่าจะเป็นรุ่นนะครับ 101 เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นก็เอาเป็นรุ่นก็แล้วกันนะครับ รุ่น 101 รุ่น 701 และก็ผานของ IMT นะครับ เจออยู่ 3 อัน มันไถสวยนะครับ ไถสวยน่าประทับใจ 101 ก็เจออยู่คลิป 2 คลิปนะครับ เจอไม่เยอะ หาต่อก็ไม่เจอนะครับ 710 เนี่ยเจอเยอะนะครับ ผานรุ่น 710 มีเอกลักษณ์ก็คือสปริง overload 2 อันสีขาวที่ชี้ขึ้นชี้ฟ้านะครับก็โดดเด่นนะครับ เห็นแบบนี้เป็นรุ่น 701 แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ไถสวยพอๆกันกับรุ่น 101 นะครับ แล้วก็รุ่น IMT นะครับ อันนี้จะใหม่กว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่า ยังไม่ได้ค้นต่อว่ามีขายไหมนะครับ อันนี้ดูแค่ว่ามันไถสวยนะครับ บังเอิญว่าทั้ง 3 รุ่น ไปเจอคลิปไถสวยเนี่ยเป็น บริบทคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเขาเอาไปไถบริเวณที่มันมีหญ้า ก็คือไถสนามหญ้า น่าจะปลูกหญ้าให้สัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้นะครับ ก็มันไถสวยนะครับ ก็เลยสงสัยว่าถ้าเอาไปไถในบริบทอื่นๆ ที่ไม่มีหญ้าอย่างเช่นเป็นดินออกร่วนๆมันจะสวยไหมนะครับ ก็ไปไล่ค้นคลิปมาดูนะครับ101ไม่ค่อยเจอนะครับ พอไม่ค่อยเจอก็คือ มันเจออยู่2คลิปไถหญ้าหมดเลยนะครับ710 710เนี่ยไปเจอไถไร่ข้าวโพดแล้วก็ดินที่ออกร่วนๆนะครับ เป็นน่าจะเป็นหญ้าหรือว่าข้าวนี่แหละนะครับ ก็ดินมันก็ออกร่วนๆแห้งๆนะครับ ลักษณะการไถก็ดินมันก็จะแตกนะครับ มันก็จะได้ จะไม่เป็นแพยาวเหมือนเอามาไถ บริเวณที่มันเป็นสนามหญ้านะครับ มันก็จะแตก แต่ว่าความสม่ำเสมอของก้อนขี้ไถ ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะแตก และยี่ห้อสุดท้าย IMT นะครับ ผาน เอามาไถบริเวณที่มีหญ้าก็เป็นแพเหมือนกันกับเพื่อนนั่นแหละนะครับ แต่พอเอาไปไถ ดินที่มันแตกนะครับดินที่ไม่มีหญ้าอยู่ข้างบนผิวนะครับ มันก็ไถสวยนะครับ ก็แตกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะล้ม สวยแล้วก็ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ ก็ดูทั้ง3คลิปนะครับ ถึงแม้ว่า เอาไปไถดินอย่างอื่นแล้วมันแตกนะครับ มันไม่ได้เป็นแพ แบบมีหญ้าอยู่ผิวดินนะครับ ก็ไถได้สวยเหมือนกัน แสดงว่ามันไม่ได้เป็นที่ ดินที่ไถนะครับ มันเป็นที่ไถ ไถที่พลิกดินดี เอาไปไถดินแบบไหนมันก็พลิกดินดีเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะแตกไหมนะครับ ถ้ามันแตกมันก็ แตกเป็นก้อนๆนะครับ มันอาจจะไม่ต่อเนื่องไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลักษณะการพลิกกบมันก็มีความสามารถในการพลิกกบเหมือนเดิม นะครับ ที่เทียบเนี่ยนะครับ ก็เทียบกับดินที่มันค่อนข้างเปียกแตกเป็นก้อนนะครับ อันนี้จะเห็นผล ไถสวยไม่สวยความสามารถของไถนะครับ มันก็จะเห็นผลตอนดินที่มันชุ่มๆ เจอดินที่ชุ่มๆนี่แหละนะครับ ทำไมต้องบอกแบบนี้ เพราะว่า ดินทรายดินแห้งๆเนี่ยผานจานมันก็ไถสวยนะครับ ไถสวยหมดเลย ขอแค่เป็นดินทรายนะครับ ต่อให้ไถพลิกกบตอฟางนะครับ ถ้าเป็นนาดินทราย ไถยังไงก็สวยนะครับ เพราะว่าดินทรายมัน มุมของดินทรายนะมันไม่แตกเป็นก้อนนะครับ พอมันแตกมันก็ เลื่อนลงไปถมส่วนที่ต่ำนะครับ มันก็ดูสวยอยู่แล้วนะครับ แต่พอเจอดินที่มีความชื้นเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวตัดสินความสามารถของผานไถนะครับ ถ้าเจอดินชื้นดินเป็นก้อน ดูผานจานนะครับ มันก็จะเป็นก้อนตั้งตั้งตั้งไปนะครับ มันจะไม่แตกแล้วก็ลงนะครับ เพราะงั้นพอไถเป็นก้อนแล้วมันก็ การดำเนินการขั้นต่อไปมันก็จะอาจจะต้องใช้ โรตารี่ปั่นจอบหมุนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งต่างประเทศเขาก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์หนักพวกนี้เขาก็ใช้แค่ล้อบดทับแล้วก็หยอดเลยนะครับถ้าเป็นผานหัวหมูบ้านเขา แล้วผานหัวหมูด้วยกันเองล่ะมันมีความสามารถในการ ไถพลิกกบดินที่มีหญ้าอยู่หน้าแบบนี้ได้ไหมนะครับ ไม่ทุกยี่ห้อนะครับไม่ใช่ทุกยี่ห้อเพราะว่าไปเจอบางยี่ห้อ ไถดินที่มีหญ้าเหมือนกันนี่แหละนะครับไม่ได้พลิกกบสวยนะครับก็สาดไปก็ไถได้นั่นแหละนะครับแต่มันพลิกกบไม่สวยมันพลิกกบได้ดีนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันไม่สวยไม่สม่ำเสมอนะครับ มันก็จะเป็นก้อนเป็นอะไรของมันไปนะครับ บางทีอาจจะเป็นแพเหมือนกันแต่แพไม่เป็นแถวนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นการ จะมองความสามารถของผานหัวหมูนะครับ ผมขอตั้งข้อสังเกตอันนี้ตั้งเอาเองนะครับไม่มีทฤษฎี สังเกตดูแล้วก็มาตั้งเพราะงั้นผานหัวหมูที่ดีมันต้องมีความสามารถ2ด้านนะครับ ด้านที่1ด้านพลิกกบพลิกกบก็คือพลิกดินข้างบนให้มันเป็นข้างล่างพลิกดินข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ผานหัวหมูโดยส่วนมากทำได้ดีกว่าผานจานอยู่แล้วนะครับผานจานมันก็แค่ไถขึ้นมาตั้งไถขึ้นมาตั้งนะครับแต่ผานหัวหมูมันจะพลิกกบได้ดี ส่วนดีมากดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของใบนะครับแต่ว่าโดยปกติก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่จะวัดกันจะเป็นด้านที่2นะครับก็คือความสม่ำเสมอของการพลิกของก้อนขี้ไถ ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็ตั้งชื่อว่าการพลิกสวยนะครับหรือการพลิกสม่ำเสมอนี่คือด้านที่2ถ้าผานหัวหมูรุ่นไหนนะสามารถไถแล้วพลิกได้สม่ำเสมออ่ะก็แสดงว่า ใบหัวหมูมันดีนะครับ พลิกสวยเนี่ยขึ้นอยู่กับใบหัวหมูนะครับก็คือใบที่ยื่นออกมาเนี่ยโมบอร์ดอย่างเดียวนะครับไอ้ใบตัดดินน่ะมันไม่ต่างกันหรอกนะครับ มุมก็ต่างกันไม่เกิน10องศานะครับมุมตัดเนี่ย แต่ว่าถ้ามุมน้อยก็จะดีนะครับดีในเรื่องการ สาดดินออกด้านข้างอะไรแบบนี้นะครับ ดีในเรื่องการตัดดินด้านล่างอ่ะก็ เพราะงั้นตัวใบไถเนี่ยไม่ว่าใบเล็กใบใหญ่นะครับ ใบแบบเฮลิกมันก็จะพลิกดินได้ดีกว่า ใบแบบโค้งอ่ะใบแบบโค้งมันไถมันสาดดินออกด้านข้างได้ก็จริงนะครับแต่ความสม่ำเสมอมัน ไม่มีหรือมีน้อยนะครับนะก็ต้องดูกันตรงนี้แหละนะครับ ส่วนการใช้งานกับบ้านเรา ก็ต้องดูนะครับว่าเนื้องานของเราต้องการแบบไหน ผานหัวหมูไม่ได้ตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บางคนแค่ต้องการไถพรวน ไถให้พืชตายไม่ต้องการไถกบ ไถเพื่อบุกเบิกอะไรแบบนี้นะครับ เพราะงั้นงานไล่หลายๆงานผานจานผานสับหมกมันก็ยังตอบโจทย์อยู่ดีนะครับ ก็ต้องดูกันที่เนื้องานนะครับ ต่างประเทศเขาไม่ได้ใช้ผานหัวหมูทุกงานนะครับ มันใช้เยอะก็จริง แต่ว่างานของเขาก็เหมาะนะครับ เขาใช้ผานหัวหมู บางคนมีผานหัวหมูแค่อันเดียวนะครับ ไถปลูกจบงานนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยงานเกษตรใหญ่ๆ บางอันไม่ต้องใช้หัวหมูก็มีนะครับ ใช้ผาน high speed จบงานได้ก็มีนะครับ บางงานใช้แค่ ripper พรวนดินแล้วก็ไถต่อ เพราะว่าวัชพืชไม่มีก็มีนะครับก็เอาผลงานการไถของผานหัวหมูสวยๆมาให้ดูนะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับว่าบางทีมันอาจจะเอามาใช้กับบ้านเราได้ดีก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็เอาข้อมูลมาให้ชมกันนะครับผมขอบคุณครับ